วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องสุภาษิตไทยกันบ้างนะคะ นี่ค่ะฉันหาได้มาจากหนังสือเล่มใหญ่นี้นะคะ แต่ได้แค่ว่าสองแปลสองอันนี้นะคะที่ที่ฉันชอบนะคะ
ที่ชอบ
คืออันที่หนึ่งคือ โคแก่ ชอบกินหญ้าอ่อน
ทำไมครับ
แปลว่า
แปลว่า
ผู้ชายที่มีอายุมาก แต่ชอบหญิง รุ่นสาว
อืม
อย่างเช่น
อย่างเช่น
ผู้ชายคนหนึ่ง แก่แล้ว
แล้วไปชอบไปชอบใคร
แล้ว
ไปชอบ
ไปชอบ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ เพิ่งอายุสิบแปดปี
อืม
แสดงว่าเขาเป็น โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม มีเหตุการณ์
เอ่อ
เหตุการณ์ใกล้ตัวใกล้ตัว
รู้สึกว่า
ที่เคยเกิดขึ้น
เคยเกิดขึ้นกับตัวเราใช่ไหมคะ
กับคนรอบข้างกับใครก็ได้
ใครก็ได้เนี่ย
โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
ก็ ไม่ทราบประกาศแถวหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่ค่อยมีเหรอ
แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น กรุงเทพอะไรอย่างนี้อาจจะมีหน่อยบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นในละครนี่มีบ่อยเลยค่ะ
มีบ่อยเลย
ค่ะ
คนแก่ชอบเด็กๆบุดะบุดะอะเดะอะเดะ
ค่ะ
อ๋อประตู
ค่ะ
ภาพอะไรนะครับ
โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อนค่ะ
เป็นยังไงภาพเป็นอย่างนี้เหรอ
ภาพก็มีวัวตัวหนึ่งแก่แล้ว
อ๋อ
มากินหญ้าอ่อน
หญ้าอ่อนนี่ก็จะจะสวยงามดูอ่อนเยาว์ไง
ค่ะ
อืม
แล้วมีนกตัวหนึ่ง มาอยู่บนหลังของ วัวเฒ่านี่ค่ะ
นก นกทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ ยืนอยู่บนหลังวัว
อ๋อแค่นั้นยืนเฉยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สงสัยจะยืนเฉยๆนะ